แม่ว่าวันนี้จะเค็มกว่าเมื่อวาน
เออเค็มกะทิ
ไม่เค็มเกลือ
อ๋อเหรอ
ใช่
น้ำฟ้าเตรียมตัว 1 2 3 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาเจอกับช่อง
เจอช่อง
NungNing น้ำฟ้าเนี่ยชวนแม่เนี่ยมาทำคลิป นะ
ใช่
ทำไอ้นี่เขาเรียกว่าขนมฝักบัว แม่เนี่ยทำให้น้ำฟ้ากินกี่ครั้ง
สอง
2 ครั้ง
หรือว่าสาม
กี่ครั้ง
จำไม่ได้
จำไม่ได้ แม่ก็จำไม่ได้นะคะทำไม่ยากแล้วก็วัตถุดิบก็มีไม่เยอะนะคะ ทุกคนวันนี้เราจะมาทำขนม
ฝักบัว
ขอแบบว่าพร้อมๆกัน วันนี้เราจะมาทำขนม
ฝักบัว
ฝักบัว แป้งข้าวเจ้า แม่จะใช้แป้งข้าวเจ้า300 กรัม แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ150 กรัม น้ำใบเตยค่ะ อันนี้ก็เผื่อไว้เลยนะคะ เต็มถ้วยเลย กะทิชาวเกาะค่ะ250 ml ก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ200 กรัม น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะนะคะ เกลือ2ช้อนชา เริ่มจากการที่เราจะใส่น้ำกะทิลงไปก่อนนะคะ เช็คหน่อยน้ำฟ้าเช็คหน่อย เช็คเขย่าเขย่า นั่งต่อนะคะ แม่คุกเข่าเลย
ใช่
เช็คแล้วนะ เพราะว่ากะทิมันจะนอนก้นนะคะ เทใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ
หมดเลยใช่ไหมแม่
หมดเลยค่ะ
หมดแล้ว
โอเค น้ำตาลมะพร้าวนะคะ200 กรัม เราจะทำให้น้ำตาลละลายก่อน กวาดให้หมดเลยค่ะ เสียดาย ตอนนี้เราจะเปิดแก๊สนะคะ กลางๆไม่แรงมาก แค่ต้องการให้น้ำตาลมะพร้าวของเรามันละลายเท่านั้นเอง น้ำฟ้าคนได้เลยค่ะ คนไปเรื่อยๆ แต่เราจะไม่ให้กะทิแตกมันนะ
แม่ละลายหมดแล้ว แล้ว
ไหนแม่ดูสิ โอเค
ไม่ใช่ที่เห็นก้อนดิ
เหลืออีกนิดนึง โอเค
เสร็จแล้ว
คราวนี้ต่อไปเราจะมาเตรียมแป้งกันบ้างอันนี้พักไว้ก่อนนะ
ไม่เห็นหัวแม่เลย
หัวหาย หัวหายจ้ะแป้งข้าวเจ้า300กรัม แป้งสาลี150กรัมไม่เห็นหัว แป้งสาลี150กรัมน้ำตาลทราย เกลือ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยลูกคนเบาๆนะไอ้นี่มา
แม่เอาเก้าอี้ไหม
ฮะ
เอาเก้าอี้ไหม
โอ้ขอบคุณมากเลยลูก พอเราคนเข้ากันแล้วเราจะเอาน้ำกะทิใส่ตอนอุ่นๆน้ำฟ้าเทเลยค่ะเทให้หมดเลย นั่นแหละค่ะ ใส่ลงไป ตอนนี้เดี๋ยวแม่คนให้ก่อน ตอนนี้เราจะเอาน้ำกะทินะคะคนให้มันเข้ากัน หนูคนลงไป
มันเริ่มรู้สึกเหนียวใช่ไหม
ใช่ รีบคนเลยค่ะ
ได้ฝึกกล้ามเนื้อด้วย
จะได้มีแรงเยอะๆคนเข้าไป น้ำฟ้าเขาค่อนข้างที่จะกลัวการใช้แรงเยอะๆเพราะว่าเขาเคยแขนหักแล้วคราวนี้จะกลัวเวลาจะยกของหนักหรือเวลาจะทำอะไรที่แรงๆมาคราวนี้นะคะมันก็จะได้ประมาณเนี้ย มันก็จะเหนียวๆหน่อยนึงแล้วเราก็จะใส่น้ำใบเตยน้ำใบเตยเนี่ยจะค่อยๆใส่ลงไปเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวแม่ใส่ให้ อุ๊ยใส่ผิด ใส่น้ำใบเตย แล้วก็ค่อยๆคน
แม่เวลาคนมันจะปุ๊บไปแบบเนี้ยมันเหมือนน้ำตกกับแม่มันเหมือนน้ำตกเอราวัณเลยอะ
เหมือนน้ำตกเอราวัณเลยแปลว่าจำได้แค่น้ำตกเดียวอ่ะ
ใช่
ที่เราไปเที่ยวกัน เดี๋ยวจะดูว่า จะเหลวขนาดไหนถึงจะได้นะคะอันนี้ใส่ค่อยๆทยอยใส่ไปก่อน
ใส่
นี่ก็จะมีฟองอากาศขึ้นแบบนี้นะคะอย่างนี้ก็ใช้ได้
เอ้ยใส่ก็ไม่รู้อะ
ความเหลวก็อย่างนี้ประมาณนี้ เนี่ยค่ะให้มันเหลวกว่านมข้นนิดนึงได้เวลา เราจะใส่น้ำมันแค่นี้นะทุกคนไม่เยอะนะคะเพราะว่าน้ำมันเนี่ยถ้าเราใส่เยอะเนี่ยเราจะทอดไม่เป็นฝักบัวนะ ใส่น้อยๆอันนี้รอน้ำมันร้อนนะคะ แม่ลองหยอดก่อนนะ นี่ ฟูแล้วนะคะตอนนี้ก็รอให้ตรงกลางเนี่ยเล็กลงเล็กลงเล็กลง
อืมอืม
เห็นไหมมันเริ่มฟูแล้วนะคะ ฟู
ฟู
ถึงเวลาเนี้ยพอถึงเวลาเนี้ยเราจะ วักน้ำมันนะคะให้มันโดนตรงกลาง เพราะว่ามันฟูไง
แม่ฟูมากเลยอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ ขั้นตอนนี้ก็วักน้ำมันหน่อยถ้าใครอยากให้ขอบมันกรอบเราก็ทิ้งไว้แป๊บนึงแต่ถ้าใครไม่ต้องการก็เอาแบบนี้เลย เราจะได้ ขนมฝักบัวที่ฟูนะคะ น่ากินมากวางไว้ก่อนนะคะขนมฝักบัวชิ้นแรกของเรา อุ้ย <laughs> นี่เป็นฝักบัวแล้วต่อไปตาน้ำฟ้านะคะหยอดเลย นั่นละค่ะ รอ ตอนนี้ก็รอนะแป๊บนึง เราจะควักน้ำมัน เริ่มฟูถ้ามันฟูมาถึงตรงกลางคราวนี้เราก็ควักน้ำมันได้เลยลูกควัก ควักควักควักอย่าเพิ่งตักควักอย่างนี้ลูก
อ๋อ
<laughs> น้ำฟ้าลืมขั้นตอนใช่ไหม
ใช่
นี่นะคะควักอย่างนี้ก่อนนะ ควักน้ำมันควักน้ำมันอึ๊บอึ๊บอึ๊บ
หนูเขาไม่เป็นนะ
อึ๊บ <laughs> แล้วก็วางได้เลย ใกล้ๆกัน
ทำไมตัด
เดี๋ยวแม่จะตักให้อันนี้ หนูเตรียมตัวฟักน้ำมันนะคะ
หนูฟักไม่เป็น
รอนะคะรอให้มันฟูมาถึงตรงกลางก่อน
หนึ่ง
อ๋อไป
เอา
หนึ่งไป 4 5 6 7 8 9 10 11 12
ทำไมพี่นับได้10
13 14 10 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อุ้ย
เออ 10 ชิ้น ให้ 11ไปเลยเนี่ย
11แล้ว
1 11แล้ว12 13 มา
เอ้ยอันนี้ชิ้นที่ 11
11
นี่พี่โชคอย่ากวนน้องให้น้องใช้สมาธิในการนับ
11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23
23
เดี๋ยวช่วงลองนับดูซิ
อ่ะพี่โชคลองนับซิได้กี่ชิ้น
อันนี้มี10 10 11 12 3 4 15 16 7 8 19 20 21 22 23
โอเค
ไม่สิ่งเผือกเลยอะ
ร้อนอยู่เลย
เจ็บเข่า
หนูขยับมาใกล้ๆดีกว่า
แต่วันนี้กลิ่นกะทิหอมกว่าเมื่อวาน
ใช่
แม่ว่าวันนี้จะเค็มกว่าเมื่อวาน
เค็มกะทิ
ไม่เค็มเกลือ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
แต่ว่าหนูชอบนะ
สำหรับแม่แม่ว่าวันนี้เค็มไป แต่สัดส่วนแป้งได้นะคะเค็มไปนิดเดียวลดน้ำตาลลงมาเอ้ยลดเกลือลงมาแล้วพี่โชคล่ะคะคิดว่าวันนี้เป็นไงบ้าง
เค็มแต่วันนี้หอมกะทิ
วันนี้หอมกะทิมาก
หอมแบบกัดไปหอมเลย
แป้งใช้ได้นะคะนิ่ม
โหครึ่งเดียวก็อิ่มแล้วเนี่ย
อร่อย เป็นไงน้ำฟ้า
อร่อยมาก
<laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบแล้วนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้NungNingด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
จุ๊บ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 